มาครับยิงลูกซองมือเดียวครับไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ลูกซองนี้โคตรหนักอยู่แล้วนะครับ อย่าทำนะครับไม่ควรไปทำเป็นพฤติกรรมเลียนแบบนะครับผม โอเคนะครับ แค่ถือก็จะไม่ไหวละ เรียบร้อยนะครับ ลูกซองมือเดียว เดี๋ยวลองลูก ที่เป็น ลูก IPSC นะครับลูก ซาร่าครับเดี๋ยวลองลูกซาร่าดูซาร่านี่น่าจะยิงนุ่มนะครับ โอ้ ต้อง ฝึกให้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ มาครับแค่ถือก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ยิงลูกซองมือเดียวใช้ลูกซาร่าพร้อม เรียบร้อย <laughs> ผลลัพธ์ไม่ต้องดูนะครับ ยิงลูกซองมือเดียว โอเคครับเดี๋ยวมาลองยิงลูกซองมือเดียวนะครับผมลูกซองมือเดียวเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ใช้เป็นลูกซอง Derya mk12 ตัวนี้นะครับ กระสุนที่ใช้วันนี้นะครับก็คือกระสุน ซาร่า IPSC นะครับเขาบอกว่าตัวนี้ยิง recoil นุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับสักหนึ่งนัดนะครับผม เอากำ เดี๋ยวลองดูสักหนึ่งนัดนะครับ เอากำ เดี๋ยวลองดูสักหนึ่งนัดนะครับ มานะครับ อาจจะทดสอบ บ้าพลังสักเล็กน้อยนะครับ พร้อมนะครับ ยิงจบนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง สาเหตุที่ยิงได้ไม่ใช่อะไรนะครับ คอม KKC ครับแล้วก็ลูกซาร่า IPSC นะครับผม เดี๋ยวลองไปลอง ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบนะครับต้องผ่านการฝึกฝนแล้วก็ฝึกข้อมือให้แข็งแรงซะก่อนนะครับไม่งั้นจะเจ็บข้อมือได้นะครับผมโอเคนะครับ โอเคครับบางท่านบอกว่า ทำไมไม่ยิงต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวลองยิงต่อเนื่องสัก3นัดดูแล้วกันนะครับยิงมือเดียวต่อเนื่อง3นัด <laughs> โอ้วันนี้เป็นวันที่มา ทำลายล้างข้อมือโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ก็อย่าทำบ่อยนะครับ เดี๋ยวข้อมือพังมามีเรื่องมีปัญหานะครับ พร้อมนะครับ โอเคนะครับ3นัดต่อเนื่องจบ มาทำลายข้อมือโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้ โอเค ต่อไปสัก5นัดรัวๆ2มือแล้วกันนะครับพอแล้วครับสำหรับการยิงมือเดียวมันยิงได้แหละ แต่มันไม่ได้ มันไม่มีผลอะไรนะครับ มันไม่มีผลอะไรการยิงปืนแต่ละนัดเนี่ยต้องหวังผลได้นะครับ ขอแบบรัวๆ ขอแบบรัวๆสัก5นัดแล้วกันนะครับ พร้อม ลูกหมดสไลด์ค้าง เดี๋ยวไปดูเป้ากัน <laughs> อาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ บางท่านบอกว่าปากกระบอกปืน ชี้สูงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อย่างน้อยถ้ามันไม่โดนเป้ามันก็นู่นแหละครับ หน้าผาตรงนู้นนะครับ นี่เป็นสนามของจังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับ แนวข้างหลังป่า ไม่ข้ามภูเขาไปแน่นอนนะครับนู่นภูเขายังสูงเลย ครับ นี่เป็นเขานะครับ